ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อเล่นเซิร์ฟนะฮะ แป๊บขอ ให้เซิร์ฟหายอะไรก่อน โอเค ปิดอันนี้เลยฮะอ่าโอเควันนี้ผมก็จะมา เอ่อรีวิวเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ชื่อเซิร์ฟผมก็ไม่อ่านนะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าเท่าไหร่นะฮะ โอเค พอพวกพอคุณเกิดมานะครับ ฮะอ่า ก็จะเกิดมาอยู่ในนี้นะครับ ก็จะให้ลงมาข้างล่างมาดูอะไรอะไรพวกนี้นะครับ นี่ ที่เซิร์ฟนะฮะ เชิญ เที่ยวเซิร์ฟของเราให้สนุกนะครับนะฮะ ก็อ่ามาเชิญดูกันได้เลยนะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นฮะประชาสัมพันธ์จากแอดเนี่ย นี่ครับโอเค นี่ผู้เล่นก็อยู่มีประมาณเจ็ดคนนะครับ โอ้แหลกแหลก ก็อัดไปด้วยก็ต้องแหลกไปด้วยนะฮะ นี่น่าจะเป็น warp jump คิดเดี๋ยวเราไปดูเลย อะไร โอเคครับโอเคเดี๋ยวเราขอจบคลิปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ